สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube <coughs> และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มาดูดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ใน หมวดของ ในเรื่องของความกดดันและทางเลือก คลิปนี้ไม่ได้ออกบ่อยนะคะ นานมากกว่าจะออกนะคะ เพราะมันเป็นคลิปของความเครียดต่างๆ มันเป็นคลิปของปัญหา แล้วก็เป็นคลิปที่ อยู่ในหมวดเดียวกันกับ หัวข้อที่ 4 ก็คือความขัดแย้ง แต่นี้มันเป็นความกดดันของคุณโดยเฉพาะนะคะ สำหรับ 12 ราศีนะ เพราะฉะนั้นนะการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสนะคะ ดูไปเพลิดเพลินไปนะคะ มันเป็นความกดดันของตัวเองอะนะ ว่ากดดันในเรื่องอะไร นะ เราจะเป็นการทำนายแบบ ไม่ได้แยกสถานะ ไม่ได้แยกนะคะ จะรวมๆไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีธนูนะคะ ดูราศีธนู นะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะ นะ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะ แต่คุณเกิดอยู่ในช่วงธันวาคม คุณยึดชาวธนูได้เลยนะคะ ในกรณีที่ไม่ทราบวันที่เกิดแน่นอน นะคะ รู้แต่เดือนเกิดเนี่ย เกิดธันวาก็ยึดธนูได้เลยนะคะ สำหรับมาอยู่ 799 ไม่ต้องซีเรียสกับการดู นะ ส่วนการดู ของคลิปที่แล้ว นะถ้าใครอยากทราบก็ลองเข้าไปดูได้ในลิงก์ข้างล่าง ดวงความรักข้อ2ข้อ3ข้อ4ดวงคาดการณ์ปีก็อยู่ในลิงก์ข้างล่างนี่นะ ใครอยากทราบดูย้อนหลังก็เข้าไปดูได้นะคะ สำหรับการดูแบบ ความกดดันความรักความกดดันได้ทางเลือกของชาวราศีธนูนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ก่อนอื่นก็คิดไว้ก่อนก็แล้วกันนะ1นะ เราจะมีให้เลือกท่านเลือกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือก1 2 3 มองเห็นนะคะ กองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ <coughs> ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นเราก็คิดเอาก็แล้วกันว่าเราจะเลือกกองไหนนะ ถ้าสมมติว่ามองไม่เห็นนะคะ แต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ย คุณดูไกด์ก่อนนะ ดูภาพรวม นะ เราไม่อยากจะดูต่อ เราก็ไม่ต้องไปเปิด เราก็ไม่ต้องเลือกนะคะ ดูไป แต่ถ้าเราอยากดูเพลิดเพลินเราก็เลือก นะคะ นี้เนี่ยมาดูซิว่าความกดดันของชาวธนูช่วงนี้มันคืออะไรในสิ่งที่คุณกดดัน นะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ความสุขในครอบครัว ชาวธนูต้องการมาก นะ ความสำเร็จ นะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางด้านการงาน ความสำเร็จที่จะให้ครอบครัวมีความสุข นะคะ หรือบางท่านอยากจะแต่งงานแล้วอยากจะ เปิดตัว นะอยากมีความสำเร็จตามความมุ่งหวังตามแผนที่วางไว้ มีความกดดันเรื่องนี้มากนะคะแม้กระทั่งบางท่านอาจจะเกี่ยวสุขภาพ ก็อยากให้มีสุขภาพที่ดี อยากให้หายเจ็บหายป่วยไวๆ นะคะ ความสุขความสงบในครอบครัวเนี่ยอยากให้มันกลับมา อยากมีชีวิตคู่ที่ดี มีความต้องการความรัก ให้มันมีความสุข รู้สึกว่ามันหมดกำลังใจมันอ่อนระทวยมันหมดเรี่ยวหมดแรง นะที่จะสู้ต่อมันเหมือนกับกำลังใจตัวเองรู้สึกมันท้อ แก้ไขวิ่งเต้นต่อสู้ดิ้นรนยื้อแย่ง ตอนนี้มันหมดแล้วกำลังใจมันห่อเหี่ยวโอ้ย นะ มาดูคลิปของ MAYU799 รู้สึกเครียดเลยเกิดมันเป็นคลิปของการเครียดนะคะความกดดันเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีคุณก็อย่ามาดูให้มันแบบหนักอกหนักใจ นะคะหรือเราดูไปอย่าไปคิดอะไรมากเราก็ดูไปนะเพลิดเพลินไปเป็นแนวทางไป ใครก็ต้องการให้ตัวเองมีความสุขแต่ความกดดันของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะคะอย่างชาวธนูเนี่ย คุณต้องยึดและทานศีลภาวนานะคะมันทำบุญอุทิศส่วนกุศลละ และสิ่งที่คุณทำได้คุณมีสติขึ้นมาแล้วไม่ได้ละ ฉันจะห่อเหี่ยวจิตใจอย่างนี้ไม่ได้ฉันต้องลุกขึ้นสู้ฉันต้องไปพูดไปเจรจาไปตกลง จะเอายังไง มันเหนื่อย นะ นะต้องพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่นะสำคัญละชาวธนูคุณต้องหาแนวร่วม นะหรือต้องหาที่ปรึกษา ก็ต้องมีความกระตือรือร้นมีความแอคทีฟในตัวมากขึ้นนะจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ความทุกข์ก็ทิ้งมันไปซะอย่าไปเก็บเอามาคิด ทำอะไรสักอย่างให้มันดีกว่านี้อย่าใช้ชีวิตที่มันเป็นอยู่เนี่ย นะอย่าไปจมปักกับมัน แนวทางก็คืออย่าไปจมปักกับมันอย่าไปจมปักกับอดีต ควบคุมอารมณ์สติอารมณ์ให้ได้ เป็นอย่างนั้น มันเจ็บปวด <laughs> พูดแล้วก็เหนื่อยแทนชาวธนู <laughs> โอ้นะ มันเจ็บปวดมันผิดหวังมันอกหักบางท่านนะอกหักเสียใจอ่ะ นะคะ เจ็บใจเจ็บใจอ่ะ ที่ทำอะไรไม่ได้มันทำให้ตัวเองต้องเหมือนกับ นะห่อเหี่ยวหมดกำลังใจแต่คุณมีสติขึ้นมาก็คือคุณต้องสู้คุณต้องไปพูดคุณต้องไปเจรจาคุณจะเอายังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่างเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องปัญหา มาคุยกันให้เคลียร์ นะ คุณต้องหาทางออกให้ได้คิดวางแผน สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องไปพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่สามารถให้คำแนะนำกับคุณนะคุณอย่าเก็บ ส่วนใหญ่จะเก็บนะชาวธนูบางทีปัญหาของคนของตัวเองไม่อยากให้คนอื่นมาเดือดร้อนด้วยหรอก นะทรมานจิตใจผิดหวังอยู่ก็จะเก็บไว้หรือปัญหาต่างๆเนี่ย จะพูดไม่เยอะ จะพูด นิดๆหน่อยๆไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองอ่อนแอในช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะมันอยู่ที่ตัวเรามันเริ่มต้นที่ตัวเรานะ เราต้องทำให้ได้ต้องคือให้เป็นไปตามใจตัวเองที่มุ่งหวัง นะ สิ่งสำคัญต้องระมัดระวังอะไรให้มันมากกว่านี้กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น บางทีตัวเราเองอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายที่ทำให้เกิดปัญหานะในบางท่านก็อย่าคิดว่า ตัวเองไม่ใช่ตัวปัญหาบางทีในบางท่านอาจจะเป็นจุดของปัญหาที่ทำให้มันเกิดขึ้นก็ได้ นะคะ มันเป็นอย่างนั้นนะ กับปัญหาที่มันเกิดนะคะ ต้องพึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ นะ ไปปรึกษาซะ หาคำหา เขาเรียกว่าหา ขอคำแนะนำปรึกษาหาทางออกคุณต้องใจเย็นและมีสตินะคะ นะใจต้องสงบให้มากกว่านี้นะคะ อย่าแสดงความทุกข์อย่าแสดงความอ่อนแอ ชาวธนูจะเก็บนะจริงๆแล้วเครียดไม่น้อยนะ คุณต้องขจัดความเครียดออกไป ลืมอดีตมันซะบางสิ่งบางอย่างอะไรสิ่งเล็กๆน้อยๆก็มองผ่านมันไปซะ แล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองให้นิ่งที่สุด ขอให้มีสตินั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุขสิ่งที่คุณจะได้รับมันก็คือคุณจะได้รับความ ยุติธรรมความถูกต้องมันจะเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะรูปแบบใด คุณจะมีความสุขมากขึ้นคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิต ถ้าคุณกระจัดความเครียด หรือลืมมันบางสิ่งบางอย่างก็มองข้ามมันไปซะ สิ่งเล็กๆน้อยๆควบคุมอารมณ์ตัวเองอยากให้ครอบครัวมีความสุขตามที่คุณ กดดันเนี่ย นะ คุณก็ต้องอย่าเก็บเอามาคิดบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องจุกจิกหรือเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วมันก็จะมีปัญหา นะแต่บางท่านยังอยู่กันดีอยู่ก็พยายามขจัดมันออกไปเรื่องจุกจุกจิกจิกก็อย่าเอามาคิด แล้วคุณก็จะพบทางออกที่ดีนะคะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์คุณอ่ะอาจจะหมายถึงคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณพ่อแม่ก็ได้ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือก็ได้ นะคิดวางแผนหาทางออกที่ดีแล้วคุณก็จะ มีความมั่นคงมากขึ้นคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ถ้าคุณกระจัดไอ้สิ่งที่พูดมานี่ก็คือ ความเครียดต่างๆการคิดมากอดีตที่มันฝังใจ หรือสิ่งเล็กๆน้อยๆก็มองข้ามมันไปซะ ถ้าคุณอยากให้จิตใจของคุณสงบ ครอบครัวถึงจะสงบสุขบางทีเราก็มองอยู่ที่ตัวเราว่าเราเป็นตัวจุดชนวน ของเรื่องนี้หรือเปล่า นะคะหรืออาจจะเป็นคนรักเนี่ยเราก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละ การมองผ่านนะมองข้ามควบคุมสติอารมณ์ นะคะ แล้วคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นจะมีความสุขขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นคุณก็มาเลือกซะ <laughs> คุณจะเลือกกองหนึ่งกองที่สองหรือกองที่สามหรือบางท่านไม่อยากเลือกก็ได้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ ถ้าบางท่านอยากรู้ว่าตัวต่อไปนะ คุณจะเลือกตรงนี้มันจะเป็นอย่างไรกับชีวิตของคุณคุณก็เลือก นะคะ โอเคนะคะสำหรับการเลือกข้อที่หนึ่ง <coughs> กองที่หนึ่งเรามาดูกันนะ <coughs> เครียดหน่อยนะคะคลิปความกดดันนานๆออกทีนะไม่ได้ออกบ่อยๆนะคะเพราะว่าคนทำนายก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> กับการที่ทำนายความเครียดนะคะไพ่ยิปซีเนี่ยนะ มันเอามาดูเล่นๆไม่ได้นะคะบอกไว้ก่อนนะคะใครก็ตาม บางท่านอาจจะรู้ดีนะถ้าท่านอยู่ในวงการของไพ่ยิปซีเนี่ย คุณจะมาทำเล่นๆไม่ได้เขาเรียกพลังมันมีอำนาจในตัวในไพ่ นะคะ โอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง คุณจะเริ่มต้นที่ดีได้นะถ้าคุณเลือกกองที่หนึ่ง คุณยังหาทางที่จะเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีคุณมีโอกาสที่จะพบกับความสุข ความสงบสุขมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอยู่ คุณจะมีความสุขไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน กับการที่คุณไปปรึกษาหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะคุณต้องขจัดความเครียดลืมอดีตลดอารมณ์อันฉุนเฉียวแล้วคุณจะได้ความสุขนั้นมามีความมั่นคงมากขึ้นบางท่านเลือกที่จะอยู่แบบคนเดียวสบายๆไม่ที่มีความสุขถึงแม้จะมีความทุกข์แฝงอยู่ในใจก็ตามมันจะค่อยๆดีขึ้น นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกยังไงก็ตามนะคุณจะพบกับสิ่งที่ดีๆมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง นะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มยังไง <laughs> บางท่านเลือกที่อยากจะเป็นอิสระนะ บางท่านเริ่มต้นชีวิตใหม่กันไหมมาปรับความเข้าใจนะคะ มีความสุขในสิ่งที่เป็นดีไหม ปรับตัวยอมรับกับสิ่งที่เป็น ปรับตัวยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง นะ พยายามเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะเริ่มหรือบางท่านอาจจะเลือกเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนไปเลยก็ได้ นะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องหนทางก็คือมันคล้ายกันก็คือต้องลดความเครียดต้องลืมอดีต ลดอารมณ์อันเหวี่ยงหรือฉุนเฉียว นะแล้วคุณก็จะได้ความ สุขความถูกต้องต่างๆบางท่านอาจจะมีเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวกันกับคนรัก บางท่านอกหักผ่านมาคุณสามารถเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนโดยที่คุณจะต้องลืมอดีตนั้นไป คุณจะมีความสุข แม้กระทั่งคนที่อยู่ในสถานะม่ายคุณก็สามารถมีความสุขเป็นม่ายสบายๆมีความสุขไป นะถ้าคุณทำได้นะความกดดันในครอบครัวเนี่ยอยากให้มีความสุขอย่างที่บอกอะ บางคนอยากแต่งงานแล้วอยากเริ่มต้นแล้วรู้สึกมันไม่โรแมนติกต่อคนรักเนี่ยมันทำให้อกหักบางท่านถึงขั้นอกหักไปเลยคุณไม่ต้องกลัวในกรณีที่คุณอกหักไปเนี่ยคุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนได้บางท่านไปเริ่มต้นกับม่ายที่ใจดีด้วย นะแต่คุณต้องกระจัดอดีตคุณต้องควบคุมอารมณ์ของคุณกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ นะคะสำหรับคนที่เริ่ม เลือกข้อที่หนึ่งกองที่หนึ่ง นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะในใจมันก็ยังเจ็บปวดอยู่แต่ก็สามารถที่จะการเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งมีโอกาสจะมีความสุขมีโอกาสความมั่นคง กระจัดความเครียด หรือเป็นไปตามที่คุณวางแผนว่าคุณอยากมีความสุขอยาก มีครอบครัวอยากแต่งงานคุณเลือกกองที่หนึ่งคุณก็มีโอกาส นะคะ คุณต้องไปพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่หาแนวร่วม หา เขาเรียกว่าหาคนชี้นำชี้แนะ ในทางเลือกชีวิตของคุณคือพูดง่ายๆคืออย่าอยู่คนเดียวเข้าไปปรึกษาหารือกับคนที่ เขามีวุฒิภาวะพอที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ ส่วนคนที่จะเลือกกองที่สองนะคะรู้สึกจะยาวนะคะ ไม่ได้ฉันต้องการผลประโยชน์อะไรก็ตามฉันยอมเจ็บปวด ขอให้ฉันได้ผลประโยชน์นั้นมาฉันต้องไปพูด ไปเจรจาไปตกลงจะเจ็บปวดยังไงจะเสียใจยังไงฉันต้องไปพูดฉันต้องเหน็ดเหนื่อย ฉันต้องได้รับผลประโยชน์ ต้องมีคือครอบครัวจะต้องมีความสุข ถึงแม้ว่ามันจะจบ มันจะทรมานจิตใจก็ตาม แต่ครอบครัวต้องมีความสุข ต้องได้รับการดูแลได้รับการจุนเจือ นะได้รับการแบบ เขาเรียกว่ารับผิดชอบ นะถึงจะเหนื่อยก็ตามถึงจะจบก็ตามเนี่ย เป็นอย่างนั้นทรมานตัวเองก็ตามแต่ฉันต้องได้ มันเป็นอย่างนั้นนะกองที่สองค่อนข้างจะ เอาจริงหน่อยค่อนข้างจะ ไม่ยอมอ่ะ นะ ถึงจะสูญเสีย นะ ถึงจะ ผิดหวังไป ถึงจะเหน็ดเหนื่อย กับความรักหรือบางท่านความรัก อกหักเนี่ยก็ให้มันจบไป นะฉันก็สามารถที่จะ ลุกขึ้นสู้ได้ นะคะโดยที่คุณอาจจะมันลืมยากก็จริงอ่ะ แต่เวลาจะทำให้คุณดีขึ้นนะ สำหรับคนเลือกกองที่สองเนี่ยมันเจ็บปวดมันทรมานจิตใจมันอกหักมันผิดหวัง อยากมีครอบครัวและอยากเปิดตัวอยากแต่งงาน นะคะอยากให้เอาอกเอาใจมากกว่านี้หรือความรับผิดชอบครอบครัวต้องเด็ดขาด ขอให้มารับผิดชอบคือสิ่งที่ฉันจะต้องได้รับหนึ่งการเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันการไม่ยอมของชาวธนูในช่วงนี้หรือคนรักก็ได้ นะคะมันเป็นอย่างนั้นคือสิ่งที่ต้องการก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันจะเหน็ดจะเหนื่อยฉันจะผิดหวังฉันจะเสียใจฉันจะทุกข์ใจ แต่ฉันต้องได้ประโยชน์นั้นมาฉันจะไม่เสียเปรียบนะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ หรือบางท่านอาจจะจบอกหักผิดหวังไปฉันก็ต้องไป คือมีใครสักคนเข้ามาทันทีเพื่อที่จะมา เขาเรียกว่ามาดามนะมาดามหัวใจหรือว่ามาพูดคุยทั้งที่บางทีตัวเองก็ยัง มีปัญหาอยู่ในใจอยู่ในขณะเดียวกันคุณก็นะไปพูดคุยกับคนอื่นเพื่อที่จะลืมอดีตว่างั้นเถอะทั้งที่ยังเจ็บปวดอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษาหารือคนที่ให้คำแนะนำกับเราได้หาทางออก นะแล้วก็พูดคุยอย่างมีสติ แล้วคุณจะมีความสุขคุณจะผ่านไอ้สิ่งที่มันทรมานจิตใจคุณเนี่ยไปได้ นะกำลังใจมันห่อเหี่ยวเหลือเกินนะ มันเป็นอย่างนั้นนะชาวธนูแต่คุณก็สามารถที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นกับสิ่งที่คุณเลือกไม่ว่าจะเลือก1 2ก็ตาม สำคัญที่สุดก็คือเข้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ หรือคิดให้ดีๆหาทางออกที่ดีๆแล้วคุณก็จะได้คือกระจัดความเครียดลืมอดีตลดอารมณ์อันฉุนเฉียวขอให้มีสมาธิขอให้มีสตินั่งสมาธิควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วสิ่งดีๆคุณจะได้เข้ามานะคะ ส่วนคนที่จะเลือกข้อ กองที่3นะคะ คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีคุณมีโอกาสได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เหมือนกันกับข้อที่2เพียงแต่ข้อที่2จะเหนื่อยหนักหน่อยยอมแบบเขาเรียกว่าหักเลยอะ ยอมแบบเด็ดขาดเลยจบก็จบ นะ เลิกก็เลิก แต่อันนี้นะข้อที่3เนี่ย มาเริ่มต้นใหม่กันได้นะ เงื่อนไขต่างๆก็นะยอมมาพูดจากันมาไกล่เกลี่ยมาพูดจากันได้ หรือสิ่งที่คุณได้รับบางท่านอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้รับสิ่งที่คุณต้องการ จากข้อตกลงนะเพื่อครอบครัวเพื่อความสุขของครอบครัว นะเพื่อการเริ่มต้นที่ดี ถึงแม้ว่ามันจะยังมีวิบากกรรมอยู่ก็ตาม บางทีมันยังยุ่งยุ่งอยู่ยังอีลุงตุงนางอยู่นะสำหรับคนที่เลือกหมวดที่3ยังยุ่งยุ่งยังมีปัญหาอีลุงตุงนางหาทางออกมืดแปดด้านอยู่ก็ตาม นะคะแต่คุณต้องการที่จะต้องเริ่มต้นที่ดี นะได้สิ่งที่คุณต้องการ ได้การรับผิดชอบครอบครัวได้รับการดูแลเอาใจใส่ หรือมาเริ่มต้นรักกันใหม่จากคนที่ผิดหวังก็สามารถที่ไปเริ่มต้นชีวิต หรือพบรักใหม่ นะประมาณนั้นนะคะแต่ก็ยังไม่ลืมอดีตนี่แหละ ความทุกข์ที่คุณเผชิญเนี่ยนะคุณก็เครียดไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องขจัดมันออกไป นะขจัดความเครียดขจัดอดีตถึงแม้ว่าจะลืมได้ยากหน่อยแต่ขอให้มีสตินะแล้วพอคุณทำตรงจุดนี้ได้ นั่งสมาธิ นะปล่อยวาง แล้วคุณจะมีความสุขตามที่คุณ กดดันไว้นั่นคือ นะ ความ สุขในครอบครัว นะคะ อยากมีครอบครัวที่ดีอยากมีความสำเร็จในการครองคู่ อยากมีคุณเคียงข้าง นะคะอยากมีความสำเร็จตามความมุ่งหวังอยากแต่งงานอยากเปิดตัวมันใช่เลยคนนี้แต่มันก็อกหัก มันก็ผิดหวัง บางท่านเกี่ยวกับสุขภาพอยากให้สุขภาพแข็งแรง หรือบางท่านเกี่ยวกับกิจการอยากให้กิจการดีขึ้นนะ คุณก็สามารถที่จะเลือกตาม นะก็คืออย่างที่สรุปให้ก็คือเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษาหารือ หาแนวร่วมอย่าคิดอยู่คนเดียวแล้วก็ลุกขึ้นมาพูดจาลุกขึ้นมาสู้ มาพูดในสิ่งที่มันอยู่ในใจมาพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่าเก็บไว้ไม่มีใครนั่งเดาใจคุณได้ถ้าคุณไม่พูดนะไม่สามารถที่จะนั่งเดาใจคนโน้นคนนี้คนโน้นคนนี้ไม่สามารถที่นั่งเดาใจคุณได้นอกจากคุณจะต้อง พูดออกมาเข้าไปคุยเข้าไปปรึกษา ไปเจรจาหาทางออกโดย พึ่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ แล้วก็จัดความเครียดลืมอดีตถึงแม้จะช้าหน่อยก็ตาม ขอให้มีสติแล้วคุณก็จะพบกับสิ่งดีๆแล้วก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นต่อไปนะคะสำหรับชาวธนูในเรื่องของความกดดันนะคะ โอเคนะคะถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ